สวัสดีจ้า กินอย่างเดียวจ้ามื้อนี้ เพชรซื้อทุเรียนมา อ่า สามร้อย สามร้อยบาท มันพูดน้อยๆน้อยๆน้อยๆไหมพี่น้อง มาจ้ะ มากินทุเรียนนำเด้อ นี่เนี่ยก็บ่กิน บ่มีไผกิน กินคนเดียว แซ่บคนเดียว เห็นมันขาวๆสิ มันหวานเด้พี่น้อง
One two
ทุเรียนไต่ซั่น อืม ครับ
One two
มันหวาน หวานอยู่
One two three One two three
ถ้าแข็งโพดก็สิกินบ่ได้เนาะพี่น้องเนาะ อันนี้มันพอดี เบิ่งทรงมันคือสิอ่อน แต่ว่ามันก็แซ่บอยู่
Two three
อืม
Kick
ผู้ใหญ่ๆห่างเที่ยก็บ่แซ่บเด้อ แพ่ไปเห็นลูกน้อยๆแพ่เลยคิดอยากกิน บ่คิดอยากหรอก อยากเลยแหละ ลูกน้อยๆแม่พี่น้อง
One two
ลูกน้อยละโลครึ่งแหม
Head and shoulder shoulder
บ้านพี่น้องขายโลเท่าใด นี่แพ่ซื้อร้อยยี่สิบบาท กิโลหนึ่งเด้บ่แม่นเบิด ร้อยยี่สิบบาท โอ้ย แซ่บ อยากกินหยังก็ซื้อกินแล้วเนาะพี่น้องเนาะ ถ้าเราหาเงินได้ หาเงินบ่ได้บ่ได้กินเด้ ได้กินคือเก่าละลูกหลานซื้อมาให้เนาะ อืม แพ่เคยซื้อหน่วยหนึ่ง จักบาทวะ ซื้อวัง วังเดือนวังก วังเดือนวังที่แล้วนี่บ่ฮึ เกือบเจ็ดร้อย บ่แซ่บ จืด อันนี้หน่วยน้อยซื่อๆแต่หวาน ไงมันน้อยอยู่แต่ว่ามันหวาน โอ๊ย อะไร เป็นไรลูก เช็ดออก พ่อมาดูหน่อยเป็นไรนี่พ่อ เพิ่นอยากเล่นน้ำ เป็นหยังเขาคือห้อง
มันแสบว่ะโอ้ หนู มาเล่นให้ยัง
หวานแซ่บ เพิ่นว่าอิหยังล่ะ
อย่ากินนะ
สตอนี่นี่เพิ่นมักแกะจั่งซี้พี่น้องเนี่ยเห็นบ่มันแซ่บอ่าเครื่องสุกเครื่องดิบแหมเขาเอิ้นอิหยัง แล้วก็เอิ้นบ่ถูก รู้แต่ว่าเอ่อพอกัดเข้าไปทางในมันนุ่มทางนอกมันแข็งแข็ง ก็มา อืม ครับ อยู่ประเทศไทยนี่ก็ดีเนาะพี่น้องเนาะ อยากกินหยังก็ได้กินมันถูกพร้อม ถ้ากินช่วงยามมันถูกถูก ร้อยยี่สิบบาทนี่ก็ถือว่าบ่แพงเท่าใด โลหนึ่ง ถ้าร้อยหกสิบเจ็ดสิบคือตอนเพชรซื้อตอนนั้นน่ะอู้ยเนาะเพชรก็กินเที่ยเดียวส่ำนั้นล่ะ พอมันลงแล้วเพชรก็มาซื้อกินอีก ก็แซ่บ ขายของแหน่เด้อจ้าจักหน่อย ผู้ใดสนใจสินค้าของแพทเด้อจ้า ปลาส้ม เนื้อแดดเดียวหมูแดดเดียว ปลาร้าสับ ขายคือเก่า อย่าไปมันยี่เมือน
เอาอย่างเอาอย่าง
เพิ่นย่างนำพ่อเพิ่นเด้เดี๋ยวนี้
เออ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 พอเปิดน้ำอยู่
มื้อนั้นตาหน่อยเบรกเพิ่นเด้
เอาแม่มบ่ แม่มบ่
มื้อนั้นตาหน่อยเบรกเพิ่น ที่กินเบิดเลยบ่ฮะ
แม่ม
งั้นเราบ่เบรกเพิ่นเพิ่นกินเบิดอีหลีล่ะพี่น้อง
แม่ม
เพิ่นเป็นคนมักทุเรียน
เอานะ เอานะนั่งลงนั่งลง พอเปิดน้ำอยู่ นะนะเอา นั่งลง นั่งลง
อย่าลืมอุดหนุนกันเด้อจ้าส้มปลาตอง ส้มปลาตองห่อละสิบบาท แซ่บอยู่จ้ะ การันตีแซ่บอยู่ ช่วงนี้เห็ดกำลังสิออก อยากขายอยากขายเห็ดก็ จักสิส่งไปจั่งใดเนาะพี่น้อง ย้านมันเน่า
ดูนี่เด้อ
เพิ่นแล่นนำพ่อเพิ่น พ่อเพิ่นสูบน้ำ มามีอยู่นี่ หวานจ่วยๆ อืม เพิ่นก็สิอาบน้ำ อาบน้ำกับนี่นี่ ให้สิเข้าบ้าน อันนี้ก็สิจ่งไว้กินมื้อรุ่น กินไปหลายเติบเด้นี่ อันนี้สิจ่งไว้กินมื้อรุ่นถ้าเที่ย คิดอยาก กินนี่แล้วแนวมันอ้วน บ่เป็นหยัง อ้วนก็ช่างเถอะว่าจะได้กิน อืม
อืมหมาเห่าอย่างวะนี่เอามึง
อืม ครับ อืม ฝนเช้าก็มาโลดเนาะ ซูนี่ อัน อย่าลืมนะพี่น้อง ซอยอุดหนุนสินค้าแน่จ้า ซอยซื้อเนี่ย <laughs> บังคับเด้อนี่ ฮู้บ่ บังคับเด้อ ซอยซื้อแน่ สินค้า <laughs> อยากบ่อยากก็ซอยซื้อโลดจ้ะ <laughs> แม่ค้าอยากขาย เป็นหยังคือมันขายว่าติ ได้สติกเกอร์มาใหม่ มันติด อืม อืม ว่าสิเซาก็ อืม กินให้มันเบิดก็ อ่า กินให้มันนี่ก็ อืม พอแล้ว อันนี้แพงไว้กิน กิน บ่เกินมื้ออื่นหรอกเบิด ขอบคุณ ขอบคุณพี่น้องทุกคนที่อุดหนุนเด้อจ้ะ เดี๋ยวแพรสิไปส่งเลขพัสดุให้พี่น้อง เดี๋ยวแพรสิอาบน้ำ พาเนเน่อาบน้ำก่อนแล้วก็เข้าบ้าน เดี๋ยวให้ตาหน่อยเลา เอ่อ สูบน้ำสูบหยัง เลาเฮ็ดทำความสะอาดบ้านเลา เอ่อ เมี้ยนเรือนล้างถ้วยล้างหยังก่อนจ้ะ เป็น อ่า ผัวที่ดี <laughs> ดีซุมื้อแล้วจ้ะพี่น้อง ก็ขอบบุญขอบคุณจ้า ไปก่อนเด้อจ้า สวัสดีจ้า